ปลาไหลต้มเปรตครับ
สวัสดีครับวันนี้พามากันที่อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยานะครับจะมาแนะนำร้านอาหารพื้นบ้านร้านเล็กๆริมคลองร้านหนึ่งที่รวบรวมปลาแม่น้ำจากชาวบ้านนำมาทำกับข้าวขายครับรสชาติดีปลาสดและบริการแบบเป็นกันเองมากมีอาหารเมนูบ้านๆไว้บริการทุกวันครับนี่คือร้านเปรี้ยวปากบายคุณบิ๋มที่เราเคยมารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับครั้งนี้มาแสดงความยินดีที่ร้านเขาได้มิชลินแล้วนะครับต่อไปนี้คนแน่นแน่นอนสำหรับการเดินทางถ้ามาจากกรุงเทพวิ่งเส้นถนนสายเอเชียเข้าอำเภอป่าโมกแล้วขับตรงมาอย่างเดียวครับผ่านแยกป่าโมกแล้วก็ตรงเข้ามาจนเจอแยกผักไห่แล้วก็เลี้ยวซ้ายขับมาเรื่อยๆประมาณ4โลนิดๆก่อนถึงสะพานข้ามคลองลาดชะโดร้านจะอยู่ทางขวามือครับเห็นป้ายแดกดึกตัวใหญ่ๆเลี้ยวเข้าไปได้เลยรถจอดหน้าร้านได้นะครับร้านนี้เปิดมา20กว่าปีแล้วนะครับเป็นร้านเก่าแก่ริมคลองลาดชะโดเป็นแหล่งที่มีปลาชะโดชุกชุมครับนอกเหนือจากปลาชะโดแล้วก็ยังมีปลาแม่น้ำมีกุ้งแม่น้ำอีกเยอะแยะมากมายชาวบ้านแถวนี้ก็ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นั่นก็คือมีอาชีพทำนาแล้วก็หาปลานะครับได้ปลามาก็มาส่งที่ร้านนี้เขาก็จะรับซื้อไว้หมดเลยครับเป็นการช่วยชาวบ้านให้มีรายได้คนนี้คือลุงนึกเจ้าของร้านเป็นอดีตตำรวจเก่าผู้ที่ชื่นชอบการหาปลานะครับตอนเป็นตำรวจก็จับโจรพอเลิกเป็นก็มาจับปลาแทนครับยังหว่านแหทอดแหอยู่เลยช่วงนี้ปลากรายเยอะครับที่ร้านก็ได้มาหลายตัวหน้าร้านก็จะมีปลามีกุ้งแม่น้ำเป็นๆเลยนะครับใครมาก็จะต้องสั่งเมนูปลาต่างๆในตู้นี้ก็จะมีทั้งปลาบูปลากรายปลากดมีปลาช่อนเป็นๆนะครับมีปลาหมอไทยส่วนข้างในนี้ก็จะมีปลาอีกเยอะเลยครับลุงนึกพาเราเข้าไปดูวันนี้ก็จะมีทั้งปลากดคังปลาขาวตัวใหญ่ๆนะครับจับมาจากแม่น้ำน้อยแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับอันนี้เป็นปลากดเหลืองนะครับปลากดคลองเรานี่แหละครับตัวก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีกบครับตัวนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนครับโอ้โหตัวใหญ่เลยส่วนในนี้ก็จะเป็นเนื้อปลากรายครับเพิ่งขูดเลยเดี๋ยวต้องมีแกงป่าแน่นอนปลาเนื้ออ่อนพวกนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อเช้าแล้วก็ไฮไลท์ของวันนี้อยู่ที่นี่ครับปลาบึก2ตัวไซส์นี่ประมาณ 12-13 โลครับตัวใหญ่มากแล้วก็นี่คือปลากรายตัวเป็นๆยังดิ้นอยู่เลยนะครับแล้วนี่เป็นปลาไหลตัวอ้วนมากเลยนี่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำแถวนี้เลยนะลุงนึกบอกว่าปลาอะไรแกก็รู้จักหมดแหละครับเมื่อก่อนก็ทั้งจับปลาเองทำครัวเองครับตอนนี้วางมือแล้วให้พี่บิ่มที่เป็นลูกสาวช่วยทำแล้วส่วนบรรยากาศในร้านก็เรียบง่ายตั้งอยู่ริมคลองครับใกล้ๆสะพานเลยหรือถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่จะมีห้องแอร์ส่วนตัวไว้บริการนะครับถ้าจะมาต้องตั้งใจมาเลยนะเพราะว่าผักไห่เนี่ยไม่ค่อยมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่คนก็จะมักมากินข้าวกันที่ร้านนี้แหละครับกินแล้วก็กลับเลยนะฮะในหม้อนี้คือต้มเค็มปลาสร้อยครับจะบอกว่าหากินยากมากลุงนึกแกต้มทีหนึ่ง 20-30 โลเลยแล้วก็ต้องต้มเคี่ยวกันข้ามวันเลยครับทั้งต้มขายบางทีคนไม่สั่งแกก็ตักไปแจกลูกค้าให้ได้ลองชิมกันนะครับทำขายครึ่งนึงแจกครึ่งนึงครับนี่แหละครับเสน่ห์ของร้านบ้านๆจะเป็นแบบนี้เจ้าของร้านดูแลใส่ใจลูกค้าดีมากเมนูวันนี้ตั้งใจมากินอีกหลายๆอย่างที่คราวก่อนมาแล้วไม่ได้กินครับตอนนี้แม่ครัวกำลังทำต้มเปรตปลาไหลครับตัวเมื่อกี้เลยนะแต่ให้เขาหั่นเป็นท่อนๆดีกว่าครับต้มมาทั้งตัวไม่ไหวครับตัวใหญ่เกินปลาไหลเขาจะล้างทำความสะอาดอย่างดีต้มใส่สายบัวใส่เครื่องต้มยำแล้วก็สมุนไพรหลายๆอย่างนะครับรสเปรี้ยวแซ่บและหอมจากใบผักชีและโหระพาแล้วก็ปลาไหลชิ้นใหญ่เนื้อแน่นมากและไม่มีความคาวเลยครับมาเป็นหม้อแบบนี้180 บาทครับแล้วก็ต่อมาเขากำลังจะทำเป็นแกงป่าครับนี่แกงหม้อหนึ่งเสิร์ฟที่เดียวนะครับโอ้โหพี่เขาเล่นทำสักครึ่งหม้อเลยเนื้อปลากรายหนึบสู้ฟันมากๆแล้วก็จะหอมเผ็ดร้อนจากเครื่องแกงป่าสดร้อนๆแห้งๆมานี่ต้องมีส่างกันบ้างแหละครับแกงป่า 150 บาท อาหารไม่แพงเลยนะครับแล้วก็เมนูที่ขาดไม่ได้ทุกคนต้องเดาออกครับนั่นก็คือกบทอดกระเทียมที่นี่ก็จะทอดแบบกรอบเลยเน้นมาเป็นน่องๆโรยกระเทียมเยอะๆครับนี่ก็150 บาทเหมือนกันเมนูต่อมาเป็นปลาตะเพียนที่เขาจะเอาไปบั้งถี่ๆและทอดจนเหลืองกรอบกินได้ทั้งเนื้อทั้งก้างราดด้วยเครื่องพริกกระเทียมปลากรอบเครื่องถึงครับพริกกระเทียมรสเค็มๆหวานๆกินกับเนื้อปลากรอบๆแล้วดีมากตะเพียนราดพริกขี้หนูราคา150 บาทต่อมาจานนี้เป็นชูชีปลาหมอครับปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับแกงชูชีหรือแกงกะทิต่างๆของที่นี่จะใช้เป็นกะทิสดทำให้ได้แกงที่มีลักษณะและรสชาติแบบโบราณแท้ๆและเนื้อปลาหมอแน่นหนึบอร่อยครับแต่ต้องระวังก้างนิดนึงจานนี้200 บาทเมนูต่อมาเป็นปลาขยงผัดพริกโบราณนะครับปลาที่ถูกมองข้ามแต่ถ้าเอามาทำให้มันอร่อยเนี่ยรับรองว่ากินเพลินจนหมดไม่รู้ตัวอย่างแน่นอนอย่างที่นี่ก็จะทอดกรอบเลยนะครับแล้วก็มาผัดพริกแกงหวานๆมันผัดพริกขิงจานนี้150 บาทแล้วก็ต่อมาเป็นยำกบต้มครับเนื้อกบแน่นมากน่องใหญ่ๆเห็นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะเอามายำใส่เครื่องซอยแล้วก็มีน้ำพริกเผาที่ร้านทำเองนะครับหอมมากจานนี้รสจัดและเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามครับ150 บาทแล้วก็จานนี้เป็นกุ้งทอดพริกกระเทียมกุ้งโลนึงนะครับเอามาทอดแล้วก็พริกกระเทียมปรุงรสเค็มๆหวานๆแล้วก็ราดลงไปเมนูนี้แหละครับที่ทำให้เขาได้มิชลินจานนี้700 บาทครับแล้วก็นี่เลยทีเด็ดต้มเค็มปลาสร้อยอย่างที่บอกครับขายแค่100 บาทเท่านั้นเองปลาสร้อยเนี่ยหลายคนจะเคยกินตอนมันเป็นปลาร้าแล้วนะครับแต่ถ้าได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เอามาทำต้มเค็มเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดครับเนื้อนุ่มก้างนิ่มกินได้ทั้งก้างเลยแล้วก็รสชาติหวานเค็มพอดีเป๊ะๆแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งฝอยทอดผัดพริกแกงใส่ผักบุ้งนะครับบ้านๆเลยหลายคนอาจจะยังไม่เคยกินอร่อยครับ150 บาทแล้วก็จะมีแกงเหลืองปลาบึกใส่หน่อไม้ดองหรือว่าแกงส้มใต้นะครับเป็นแกงแบบใต้เลยแหละรสชาติเค็มเปรี้ยวหวานเข้มข้นปิดท้ายด้วยขนมบัวลอยกะทิสดที่เขาปั้นเองด้วยนะครับแป้งนุ่มๆกะทิหอมๆมีเผือกด้วยอร่อยจนอยากจะขอเพิ่มเลยครับเป็นร้านที่ควรมาอย่างยิ่งครับใครที่ชอบร้านอาหารสไตล์นี้มาได้เลยไม่ผิดหวังอาหารอร่อยราคาไม่แพงทำไวออกไวไม่ต้องรอนานนะครับร้านเปรี้ยวปากบายคุณบิ๋มเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มเดี๋ยวจะแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ